ทำยังไงให้สินค้าที่เราขายอยู่นะคะ ขายดีบนออนไลน์ หนึ่งสิ่งนะที่วันนี้เอสอยากจะมาเล่าให้ฟังนั่นคือเอสนะคะได้ไปฟังสัมภาษณ์ของเจ๊น้ำเนาะที่ทุกคนทราบดีว่าขายดีมากๆบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะเจ๊น้ำนะเขาก็เริ่มจากการที่นำสินค้าเข้ามาขาย ได้ศึกษาว่าการทำออนไลน์เนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่สามารถสร้างรายได้ได้ ก็ได้นำสินค้านะคะได้ไปเรียนรู้ในหลาย ๆ เทคนิคนะคะในการที่จะมาขายของปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ว่าเขาจะออกมาไลฟ์กี่ครั้งนะคะจำนวนคนก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเลยนะอาจจะมีแค่สิบคนยี่สิบคนในทุกๆ ครั้งนะเจ๊น้ำก็บอกว่าเขาก็เริ่มท้อแล้วก็จะทำยังไงดีนะเจ๊น้ำบอกว่าเอางี้ ถ้าวันนี้จะไม่ทำแล้วจะเลิกแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอให้เป็นตัวเองนี่แหละให้มันสุดไปเลย เจ๊น้ำก็ลองเอาสิ่งของที่เขามีเนี่ยหรือว่าเสื้อผ้าที่เขาไปนำมาเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาดูต่างจากเดิมคือเป็นแบบหลายคนมากเยอะมากมียอดแชร์ยอดวิวที่เยอะมากนะการที่เขาไลฟ์แบบเป็นตัวของเขาเอง ปรากฏว่ามีคนยอดดูที่เข้ามาเยอะมากนะคะ การเปลี่ยนสไตล์นะถ้าไลฟ์แบบเมื่อวาน แล้ววันนี้ลองไลฟ์มาแล้วระยะหนึ่งปรากฏว่าไม่มีคนดู ให้ตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะ อาจจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสร้างจุดเด่นใหม่ๆ เพื่อให้คนนะคะสะดุดตาหรือหยุดมาดูที่ไลฟ์ของเรานะคะ ต่อมาอันที่สองนะช่วงเวลาไหนล่ะจะขายดีที่สุด สิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือ มันจะมีช่วงเวลานาทีทองขึ้นอยู่กับสินค้าที่คุณมี คุณบอกว่าคุณมีสินค้าเป็นสินค้าเด็ก สินค้าเด็กนะลองนึกดูนะ แม่แม่ก็จะชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมแต่เวลาไหนล่ะที่แม่แม่ช้อปปิ้งมากที่สุด อย่างเอสเองเนี่ยเคยเป็นคุณแม่ใช่ไหมเอสจะรู้เลยว่าช่วงดึกๆเนี่ยคือช่วงเวลาที่ว่างที่สุดหนึ่งคือลูกหลับ แล้วเราก็ต้องตื่นมาปั๊มนมนะช่วงนั้นจะเป็นเวลาที่ว่างมาก เราไม่ว่าจะเป็นเริ่มอ่านหนังสือหรือว่าเริ่มช้อปปิ้งเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลานั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณมีสินค้า คุณลองเปลี่ยนเวลาอาจจะเป็นช่วงดึกก็ได้ตีหนึ่งตีสองถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณมีสินค้าสำหรับเด็กเนาะลูกค้าของเราเนี่ยเขาจะสะดวกซื้อเวลาไหนนะคะ ให้ลองแบ่งเวลาเป็นช่วงๆดูนะคะ ว่าเวลาไหนคือเวลาที่ใช่อาจจะเป็นทุก สาม ชั่วโมงทุก สี่ ชั่วโมงลองไลฟ์ดู เพื่อเช็คนะคะ ว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงที่ลูกค้าเราชอบมามากที่สุดนะคะ แบบนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่าช่วงไหนคือช่วงเวลานาทีทองของสินค้าของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าฝากไว้นะคะสองข้อข้อที่หนึ่งคือการนำเสนอที่แหวกแนว หรือว่าครีเอทีฟขึ้นมาใหม่บวกกับไอเดียหรือว่าเป็นสไตล์ของเรานะคะต่อมาอันที่สองนั่นคือช่วงเวลาที่ใช่นะคะสำหรับลูกค้าของเราเนาะถ้าวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดติดตามโค้ชเอสได้นะคะแล้วก็จะมีสาระดีๆ แบบนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์มาให้ทุกคนนะคะ และก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นคือที่ YouTube Channel นะคะโค้ชเอสonlineshortcut ค่ะ สามารถดูคลิปย้อนหลังหลาย ๆ คลิปได้นะคะ ที่เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ